ดีค่ะมาค่ะจาก PKAP Kids นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาฟาร์มกันค่ะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะมีทางเข้า
ฟาร์มอะไรคะ The Field Animal Dream จังหวัดเพชรบุรี
ไม่ค่ะวันนี้ก็จะมาทะเลแต่ว่าเรามาเที่ยวกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ฮัลโหล
นี่ไม่รู้ชื่อนะคะ สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวดิมานี่ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ต่างๆนะคะ อะไรอย่าง
ไปเถอะร้อน
อ้าวทางเข้า ตอนแรกอ่ะนี่ไงพี่ น้องอาสวัสดีค่ะพี่ตาคะลงที่โอนะมันมีนะ ไม่มี ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ เหยียบแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดู แล้วก็มีแพะนะคะที่อยู่ตรงนั้นเบะ
ตรงนั้นก็มีนก
ดูแพะ ไปเถอะเรา เฮ้ยข้างในก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะข้างใน เสียงดัง ปลาด้วยดูตรงนั้น ปลา
ฟลามิงโก
นกฟลามิงโก นกฟลามิงโก
โอ
เห็นไหมห้นูบอกแล้วว่าคอมันยาวมันต้องกดคอ
สวยเนาะ
เธอสวย
แม่ตัวนั้นทำไมออกสีส้มอ่ะ
หาตัวนั้นมันเป็นตัวผู้หรือเปล่า
เหรอ ตัวผู้จะสีส้มเหรอ
สวัสดี ไม่แน่ เฮ้ยมันหลับอยู่เห็นไหมถ้าตัวไหนมัน
แต่สวยอ่ะ
สวยสวย
ถ้าตัวไหนมันเอาคอพาดหลังอ่ะมันแสดงว่ามันหลับ
เหรอเมื่อยเปล่า
มันหลับ เอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยอย่ามันมากินถ้ามันเคยคุ้นเคยว่า
มันเลอมันเลอ
มีคนเอาอาหารให้มันกินมันจะมา
มันมองมันอยากกินอาหาร ฮัลโหล ไอ้เพื่อน ไอ้ยังกินน้ำอ่ะ เห็นไหมบอกแล้วคอมันยาว